ให้ไปโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Picsart ก่อนนี่นะ โลโก้แบบนี้นะ ใน Play Store นะคะ แล้วเราก็ไปที่ บวกค่ะ แล้วก็ไปเลื่อนไปด้านล่างสุดเลยนะ ไปที่สีขาวนะ ถ้าใครอยากจะให้โปรไฟล์เป็นสีอะไรก็เลือกตามนั้นได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็เลื่อนมาด้านบาร์ด้านล่างค่ะ ไปที่เพิ่มภาพถ่ายจ้า ทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปเพิ่มภาพถ่ายอยู่ในโฟลเดอร์ไหนก็ไปเลือกเอานะจ๊ะ เพิ่มภาพถ่ายอย่างนี้นะ ทีนี้ให้เราไปเลือกคำว่าตัดออกค่ะ ไปที่คำว่าบุคคลค่ะ เห็นไหม ถ้าตรงไหนมันขาดนะคะ ให้เราไปเลือกที่พู่กันเลยนะ ติ๊กอีกรอบหนึ่งพู่กันจะขึ้นขนาดพู่กันมาด้านล่างค่ะ ให้ลดขนาดลงหน่อย แล้วก็ระบายสีพู่กันได้เลยค่ะ ตรงไหนที่ขาดนะ นี่นะ เรียบร้อยประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปที่บันทึกได้เลยจ้ะ เห็นไหมได้แล้ว ทีนี้เมื่อเราได้แล้วนะคะ ให้เราไปเลือกว่าเราจะตกแต่งอะไรได้บ้างนะ ทีนี้เดี๋ยวครูก็จะใส่สติกเกอร์แล้วกันค่ะ สติกเกอร์นะคะเป็นสติกเกอร์คำว่า วงกลมก็ได้ วงกลม วงกลมนะคะ เดี๋ยวครูก็จะเลือกวงกลมมาสักอันหนึ่งนะ ไปไว้ที่ นะตัวนี้แล้วกันค่ะ นี่นะ แล้วก็ บาร์ด้านบนนะคะ ที่มีตัวซ้อนเนี่ยค่ะ ให้บอกว่าเลื่อนลงนะ เดี๋ยวครูก็จะทำเป็นแบบเลื่อนลงแบบออกแบบเก๋ๆสักหน่อยนะคะ ทีนี้นะ แล้วก็ไปตรงคำว่าข้อความค่ะ จะพิมพ์ชื่อเราหรือไม่พิมพ์ก็ได้ อันนี้ครูดีไซน์ให้ดูเฉยๆนะ ถ้าเป็นของครูก็จะชื่อว่าครูเอื้อง KRU เนาะ แล้วก็ AEUNG อย่างนี้นะคะ แล้วก็ติ๊กถูกด้านบนค่ะ ทีนี้ก็ตัวหนังสือก็เป็นสีแดงแล้วกันค่ะ จะได้เด่นๆหน่อยนะคะ ปึ๊บ อย่างนี้นะ ทีนี้ให้ยืดตัวอักษรออกมา เดี๋ยวเราจะทำตัวหนังสือโค้งๆ แล้วก็ไปที่บาร์ด้านล่างค่ะ ที่เขียนว่าทำให้โค้งเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ถอยหลังอย่างนี้ มันก็จะโค้งขึ้น เห็นไหม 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 นี่นะ แล้วเราก็ไปหมุนที่ตัวอักษรของเรา ก็จะได้โลโก้แบบเก๋ๆแล้วนะจ๊ะ นี่นะ แล้วก็หมุนอีก หมุนได้ ปรับได้เลย Picsart ใช้ง่ายมาก นี่ก็เป็นครูเอื้องเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ สวยมากเลย ทีนี้เราก็จะมีโปรไฟล์ที่เก๋ๆ ที่พื้นหลังตอนแรกอาจจะถ่ายมาเป็นแบบ มีแบบของอยู่ข้างหลัง แต่ว่าเราจะทำเป็นพื้นขาวก็ทำได้ง่ายๆด้วยวิธีนี้นะ แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะดูว่าเวลาโปรไฟล์อะค่ะ ติ๊กถูกด้านบนก่อนนะ เวลาที่เป็นโปรไฟล์ของเราอะ เราก็ต้องมีวงกลมใช่ไหมเราลองดูว่าเราจะครอบสักขนาดไหนนะ เอาไปที่เครื่องมือค่ะ แล้วก็ไปที่รูปร่าง ครอบนะ เห็นวงกลม เห็นไหม เวลาครอบมาก็จะประมาณนี้นะ ก็จะสวยงามมาก ทีนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้เรานะคะเมื่อได้แบบนี้เรียบร้อยนะอ่ะเราเอาดูเฉยๆก็ไม่ต้องเซฟก็ได้ค่ะ แล้วทีเนี้ยเราก็ไปที่ตัวเซฟด้านบนก็คือลูกศรด้านขวามือค่ะ แล้วก็ไปที่บันทึกนะคะ แล้วก็ไปที่บันทึกอีกรอบหนึ่งทีเนี้ย ไฟล์ของเราอ่ะก็จะไปอยู่ที่แกลเลอรี่เรียบร้อยเลย เดี๋ยวเราก็อยู่ในแกลเลอรี่ที่ชื่อว่า Picsart นี่ไง เรียบร้อยแล้วสวยงามมากเลยอ่ะลองไปทำกันดูนะคะ ติดปัญหาอะไรก็ถามได้ในตรงข้อความได้เลยจ้า สวัสดีจ้า เย่เย่เย่ love you.